สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของ Kruae ทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับ Kruae ในวันศุกร์ที่ 24 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆมาเจอกับ Kruae ในวิชาที่ 1 นั่นก็คือวิชาประวัติศาสตร์นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ Kruae ก็มีคลิปวิดีโอมาให้เด็กๆได้ดูเช่นเคยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในหัวข้อของเรื่องเพลงชาติไทยนะคะเด็กๆพร้อมแล้วไปรับชมคลิปวิดีโอจาก Kruae ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ น้องๆ คะ ในครั้งที่แล้ว เราเรียนรู้เรื่องสัญลักษณ์ของความเป็นไทยกันไปแล้ว ยังจำกันได้ไหมคะ ใครที่จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เรามาทบทวนพร้อมๆกันเลยค่ะ น้องๆ คะ ในครั้งที่แล้ว เราเรียนเรื่องสัญลักษณ์ของธงชาติไทย ซึ่งก็คือ สีของธงชาตินั่นเองค่ะ ธงชาติไทยมี3สี คือสีแดง สีขาว และสีน้ำเงินนะคะ แต่ละสีมีความหมายต่างกันดังนี้ค่ะ สีแดง หมายถึงสีแดง หมายถึงชาติ ซึ่งประกอบไปด้วยพลเมืองไทยทั้งหมด สีขาว หมายถึงศาสนา และสีน้ำเงิน หมายถึงพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ น้องๆ ต้องภาคภูมิใจในความเป็นไทยกันนะคะ ทบทวนบทเรียนกันแล้ว วันนี้เราจะมาฝึกร้องเพลงชาติ ไปติดตามเรื่องราวต่อไปนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคีไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเล พระประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
นักเรียนคะ เมื่อเช้าครูเห็นหลายคนร้องเพลงชาติกันไม่ค่อยได้เลย ถ้าอย่างนั้นวันนี้ครูจะมาสอนร้องเพลงชาติค่ะ ก่อนอื่น นักเรียนต้องรู้ก่อนนะคะ ว่าเราร้องเพลงชาติทำไม สาเหตุที่เราร้องเพลงชาติ ก็เพราะว่า เพลงชาติเป็นสิ่งที่แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ไทย และเป็นการปลูกฝังให้คนไทยเกิดความสามัคคี รักชาติ และยอมเสียสละเพื่อชาติค่ะ นักเรียนคะ ดูบนกระดานดำที่ครูเขียน แล้วอ่านตามครูพร้อมๆกันค่ะ ประเทศไทย รวมเลือดเนื้อ ชาติเชื้อไทย
ประเทศไทย รวมเลือดเนื้อ ชาติเชื้อไทย
เป็นประชารัฐ ผัดไทยของไทยทุกส่วน
เป็นประชารัฐ ผัดไทยของไทยทุกส่วน
อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล
อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล
ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคี
ด้วยไทยล้วนหมาย รักสามัคคี
ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด
ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด
เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่
เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่
สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี
สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี
เถลิงประเทศชาติไทยทวี มีชัย ชโย
เถลิงประเทศชาติไทยทวี มีชัยชโย
นักเรียนคะ ดูบนกระดานดำที่ครูเขียน แล้วอ่านตามครูพร้อมๆกันค่ะ ประเทศไทย รวมเลือดเนื้อ ชาติเชื้อไทย
ประเทศไทย รวมเลือดเนื้อ ชาติเชื้อไทย
เป็นประชารัฐ ผัดไทยของไทยทุกส่วน
เป็นประชารัฐ ผัดไทยของไทยทุกส่วน
อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล
อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล
ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคี
ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคี
ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด
ไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาด
เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่
เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่
สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี
สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี
เถลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
เถลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
เป็นอย่างไรบ้างคะ ฟังเพลงชาติไทยเต็มๆกันแล้วนักเรียนพอจะร้องตามกันได้ไหมคะ
ไม่เลยครับ
ไม่เป็นไรค่ะ นักเรียนค่อยๆฝึกร้อง เราร้องเพลงชาติตอนเช้าทุกวันเดี๋ยวเราก็ร้องได้ ถ้าใครยังร้องไม่ได้ครูจะเปิดเพลงให้ฟังทีละท่อน เด็กๆร้องตามกันนะคะ
เล่าสู่กันฟัง
น้องๆ คะ มาถึงช่วงเล่าสู่กันฟัง น้องๆ ทราบไหมคะ ว่าเราจะเชิญธงชาติไทย2เวลา โดยเราจะเชิญธงชาติขึ้นและร้องเพลงชาติไทยกันในตอนเช้าเวลา 8 นาฬิกา และเชิญธงชาติลงในตอนเย็นเวลา 18 นาฬิกาค่ะ
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย
เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน
เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน
อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล
อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล
ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคี
ด้วยที่ล้วนหมายรักสามัคคี
ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด
ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด
เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี
เอกราชจะมิให้ใครข่มขี
สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเล
สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี
พลังประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
พลังประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
เริ่มร้องกันได้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูจะเปิดวิทยุให้นักเรียนฟังเพลงชาติไทยกันค่ะ
ประเทศไทยรวมด้วยเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยใจล้วนไม้ รักสมัคคีไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะมิให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติ พลังประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
เป็นอย่างไรคะน้องๆ ได้เรียนรู้การร้องเพลงชาติไทยกันอย่างถูกต้องแล้ว เพลงชาติเป็นความภาคภูมิใจของชาวไทยนะคะ การร้องเพลงชาติไทย แสดงถึงความจงรักภักดี และเอกลักษณ์ความเป็นไทยของเราด้วยนะคะ น้องๆ ร้องเพลงชาติกันเป็นแล้ว เมื่อได้ยินเพลงชาติ เราควรยืนตรง เพื่อแสดงความเคารพค่ะ และก่อนจากกันในวันนี้เรามาพบกับกิจกรรมฉายเดี่ยว ตอนชวนฟังชวนอ่านกันค่ะ วันนี้น้องๆทุกคนเก่งมากเลยค่ะ ตั้งใจร้องตามกันทุกคนเลย คนที่ยังร้องไม่ได้ อย่าลืมฝึกร้องเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะเด็กๆก็ได้เรียนรู้จบกันไปแล้วนะคะ วันนี้ Kruae ก็มีงานให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ ให้เด็กๆหยิบสมุดวิชาสังคมศึกษาขึ้นมานะคะแล้วเขียนวันที่ให้เรียบร้อย เขียนวิชาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ Kruae มีงานให้เด็กๆได้ทำคือ ให้เด็กๆเขียน เนื้อเพลงชาติไทยมาให้คุณครู แล้วฝึกร้องฝึกอ่านกับผู้ปกครองนะคะ สำหรับวันนี้ Kruae ก็มีงานให้เด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ เน้นเรื่องลายมือนะคะ ให้เด็กๆคัดด้วยตัวบรรจงบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ Kruae ก็ให้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่อง เพลงชาติไทยไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมฝึกร้องเพลงชาติบ่อยๆนะคะ เราเป็นคนไทย เราควรที่จะร้องเพลงชาติไทยให้ถูกต้องนะคะ เพราะว่าเพลงชาติไทยเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยเรานะคะ เราควรภูมิใจในเพลงชาติไทยของเรานะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ Kruae ก็มีงานให้เด็กๆแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปแล้วส่งรูปภาพมาให้คุณครูเอดูในกลุ่มนะคะ สำหรับวันนี้เราก็ได้มาเรียนกันในวิชาประวัติศาสตร์เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราเอามาไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าในวิชาประวัติศาสตร์ Kruae จะมาสอนเรื่อง เพลงสรรเสริญพระบารมีนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ นะคะ Kruae ก็ ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ